สูงอายุขี้เมื่อยจัดเลยครับ ใช้เก้าอี้ตัวเดียวนะครับ ไม่พิงพนักนั่งมาข้างหน้า แยกขาสบายๆ แล้วหายใจเข้ากางแขน ออกบิดซ้ายครับ มือซ้ายวางหลังสะโพก มือขวาจับเข่าซ้ายช่วยบิดตัวแขนตึงตัวตรง บิดมองข้ามไหล่ซ้ายไป ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจนะครับ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆแล้ว หายใจเข้ากางแขน หายใจออกบิดตัวไปทางขวาทุกอย่างเหมือนเดิม ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจ จากนั้นหายใจเข้าแขนสองข้างชูขึ้น ออกมือสองข้างจับหัวเข่า ยืดตัวไปด้านหน้า รูดมือไปตามหน้าแข้งมาจับข้อเท้า โน้มตัวลงปล่อยศีรษะคอบ่าไหล่สบายๆ ยืดเอวยืดหลัง ยืดคอ 3-5 ลมหายใจแล้วสองแขนชูขึ้นหายใจเข้า ออกเป่าพักลดแขนลงมาด้านข้างช้าๆ 3 ท่านี้ทำช้าๆ แก้เมื่อยได้ดีนักเชียวครับ